สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะกลับพบกับช่องเอเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เอจะพาทุกคนไปดูพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะคะ ที่เขาเปิดให้คนมาซื้อนะคะ คือเป็นพื้นที่ที่เขาเปิดขายนะคะ ไว้สร้างบ้านนะคะ คือเขากำลังจะมีการขยายเมือง ขยายเพิ่มแลนด์มาร์กนะเมืองนี้เขามีการสร้างบ้านในตัวเมืองเฮนเมอร์เนี่ยค่อนข้างแน่นแล้วเต็มแล้วก็ไม่มีบ้านเหลือแล้วที่ให้คนมาซื้อเพื่อจะมาอยู่อาศัยส่วนมากเขาจะเอาไปทำเป็น Holiday Home เป็นบ้านพักบ้านเช่าเป็นรายวันเวลาคนมาท่องเที่ยวพัก ในวันหยุดยาวกันซะเป็นส่วนใหญ่นะคะวันนี้เอก็จะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเมืองนี้จะมีการขยายแล้วขยายเมืองแล้วนะคะ แล้วก็ เขา จะขยายไปอยู่บริเวณไหนบ้างนะคะ แล้ววิวสวยไหมนะคะ อาจจะพามาดูนะคะว่าเป็นที่ไหนกัน ที่นี่นะคะทุกคนที่เขาเปิดให้ ซื้อพื้นที่นะคะ ไว้สร้างบ้านนะคะ นี่นะคะรู้สึกว่า จะขาย
โอ้ขายหมดแล้ว
หมดแล้วนะเหลือแค่ ไม่กี่หลังเองอะที่เขียนว่านิวอะนะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงนี้นะคะ วิวสวยมากๆ นี่เขาทำทางเดินเตรียมไว้แล้วนะคะ เป็นแบบเหมือนเป็น แลนด์มาร์คเป็นหมู่บ้านใหม่เลยอะ น่าอยู่นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ นี่นะคะ ก็ น่าจะ ราคาสูงเลยเพราะว่าออกมาโซนนอกเมืองแล้วก็ธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะ ไม่แออัด ส่วนวันนี้จะพาออกมานอกสถานที่นะคะ มาดูพื้นที่ ที่วิวสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เปิดขายพื้นที่ให้คนมาซื้อมาสร้างบ้านนะคะ ราคาบ้านที่นี่ขึ้นทุกปีนะคะ ขึ้นทีนี่เกือบแสนดอลลาร์นะคะ บ้านที่ลงประกาศขายในเมืองแฮนเมอร์เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ขายได้แล้ว รู้สึกว่าเขาจะประมูลราคากันแล้วก็แย่งกันซื้อ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคน เมืองนี้เป็นเมืองที่น่าสนใจเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองนึงนะคะเป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจดีมากในการท่องเที่ยวนะคะ ผู้คนมากมายก็เลยสนใจที่จะมาซื้อบ้านที่นี่นะคะ ทั้งไว้พักอาศัยยามวัยเกษียณนะคะ ซื้อมาไว้สำหรับทำธุรกิจก็คือเป็นการให้เช่าบ้านนะคะ ที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะในช่วงวันหยุดยาววัน holiday วันปีใหม่ วันคริสต์มาสนะคะ วัน long weekend วันเสาร์อาทิตย์จะมีคนเข้ามา ท่องเที่ยวเยอะนะคะ ผู้คนเขาก็เลยสนใจที่จะซื้อบ้านเพื่อที่จะทำเป็นบ้านเช่าเป็น home holiday เช่าเป็นรายวันนะคะซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ มีการประมูลราคาสู้ราคากันในการซื้อบ้านค่อนข้างเยอะนะคะ ราคาบ้านที่นี่ก็ปรับขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆ และที่นี้เป็นที่ใหม่ที่คนเขาเปิดขายแล้วก็ให้มาสร้างบ้านนะคะวันนี้เอก็เลยพาทุกคนมาดูนะคะว่าน่าอยู่แค่ไหนนะคะ เพราะว่าวิวเป็นวิวภูเขาแบบนี้นะคะ น่าอยู่จริงๆเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่เป็นที่หนึ่งที่เขาเปิดให้ซื้อกันนะคะ แล้วเขาก็มาสร้างบ้านทั้งอยู่อาศัยแล้วก็ให้เช่านะคะ เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย รู้สึกว่าขายดีด้วยนะคะ นี่ ขายหมดแล้ว เราจะมาซื้อก็คงไม่ทันแล้วแหละ <laughs> วันนี้ก็พาทุกคนมาดูว่าบ้านที่นี่เขามีการขายพื้นที่นะคะ แล้วก็เขาน่าจะมีการสร้างแลนด์มาร์ค สร้างขยายเมืองเพิ่มนะคะ เพราะว่าในเมืองค่อนข้างเต็มแล้วบ้านที่สำหรับให้อยู่อาศัยทั้งละสำหรับเช่าก็เต็มหมดแล้วนะคะ พอเขาขายได้หนึ่งหลังเนี่ย พอมีการขายบ้านหนึ่งหลังเนี่ยก็แป๊บเดียวก็ขายได้แล้วนะ ก็เลยอาจจะมีการขยายออกมารอบๆเมืองนะคะ นี่นะคะ เป็นวิวรอบๆของพื้นที่ขายตรงนี้ที่เขาเปิดให้ทุกคนมาซื้อนะคะ เพื่อที่จะสร้างบ้านนะ น่าสนใจนะคะ นี่นะคะทุกคนหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีบ้านคนแยกตัวออกมา จะเป็นบ้านที่สร้างมีพื้นที่นิดนึงนะคะ หลังใหญ่ๆกัน ก็เหมือนเมื่อกี้ที่พาทุกคนไปดูว่าเขาขายพื้นที่นะคะ นี่เห็นไหมพื้นที่กว้างมากเลย เขาขายแล้วก็คนที่ซื้อไปเนี่ยก็จะสร้างนะคะ สร้างบ้านเราเองนี่นะคะ ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่เหลืออยู่นะคะ นี่ขายแล้วนี่นะคะ ข้างหน้าก็จะติดป้ายไว้ นี่อันนี้ก็ for sale อันนี้ for sale เหมือนกันก็จะติดป้ายขาย อันนี้คือยังไม่มีคนซื้อนะ ถ้าใครชอบแบบนี้นะคะ ก็มาซื้อสร้างบ้านอยู่ได้นะ อยู่ท่ามกลางหุบเขาแล้วก็ธรรมชาตินะคะ ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะคะ ส่วนที่ไม่มีป้ายเนี่ย น่าจะมีคนซื้อไปแล้วนะคะ แต่เขายังไม่มาสร้างบ้านนะคะ ก็พาดูบ้านคนประมาณนี้นะคะ บ้านคนที่สร้างอยู่ในแฮนเมอร์นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็มี สร้าง ทำเป็นล็อกๆพื้นที่ให้คนมาซื้อสร้างบ้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่ตรงนี้เป็นอีกที่นึงนะคะ เป็นที่ที่อยู่ตีนเขานะคะ จะนี่นะคะน่าจะมีคนซื้อไว้แล้ว แล้วก็รอสร้างบ้านนะคะ เอารั้วมากั้นแล้วนะคะ เขาก็จะสร้างประมาณนี้นะคะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ก็อาจจะมาพักวันหยุดยาววัน ปีใหม่คริสต์มาสนะคะ ก็จะมาพักกัน นี่ก็ยังมีที่ว่างนะคะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นตีนเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบ อันตรายเนอะเวลาแบบถ้า มีดินอะไร ถล่มลงมาจากภูเขานะคะ แล้วก็จะมีพวกสัตว์ด้วยที่ลงมาจากข้างบนภูเขา แต่ก็เขาก็คงไม่ได้ คิดมากอะไรหรือว่าเขาอาจจะทำรั้วทางฝั่งนู้นไว้นะคะ เพื่อป้องกันสัตว์ที่ลงมาจากข้างบนนะคะ เห็นไหมคะบ้านหลังใหญ่กันมากๆเลยนะคะ น่าอยู่มาก นี่เขามาสร้าง แต่อันนี้ค่อนข้างติดกันนิดนึง หลังใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะเป็นบ้านพักบนภูเขานะคะ เขาทำเป็น Holiday Home กันหมดนะคะ ในวันช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวปีใหม่นะคะ บ้าน จะค่อนข้างเต็มหมด ต้องจองล่วงหน้าก่อนปีใหม่นะคะ เพราะวิวสวยมากๆ ข้างบนนี้เป็นบนเขา นี่มันจะชันลงไป ต้องขับรถแบบ ระวัง รถ ก็จอดข้างทางกันเยอะเพราะว่าที่จอดรถหายาก ช่วงนี้คนมาเที่ยวกันเยอะนะคะ นี่เป็นหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะมันเป็นบริษัท Holiday Home บริษัทหนึ่งที่เขา รับจองบ้านนะคะ ที่ดูแลบ้าน แล้วก็ทั้งทำความสะอาดทั้งดูแลซ่อมบำรุง แล้วก็ ติดต่อผู้มาเช่าพักนะคะ นี่นะคะบรรยากาศในเมือง รถเยอะมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวเข้ามากันเต็มเลย บ้านช่วงนี้ก็เต็มหมดนะคะ โรงแรมก็ค่อนข้างเต็มหมดแล้วนะคะ ถ้าแบบว่าจะมาเดินเข้าไป walk in ถามว่ามีห้องว่างไหมเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะว่างนะคะ เมืองนี้จะ busy มากในช่วงวันหยุดยาวนะคะ เห็นเมืองเล็กๆอย่างนี้นะคะ แต่ยุ่งนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ว่าเป็นเมืองแห่งธรรมชาติ มีป่าเขาเล่นกิจกรรมมากมาย มีทั้ง hot pool แช่น้ำร้อนน้ำอุ่น มีสปานะคะ ทุกคนก็เลยชอบมาเที่ยวเมืองนี้กัน
เขาไป jet boat กันหรอแบบนี้
ก็มี jet boat ด้วยไง jet boat คือฝรั่งอ่ะ โอ้ถอดเสื้อเลยเราชอบอากาศร้อนๆกันเนาะ ชอบอาบแดด แต่เราว่ามันร้อนเกินไปอ่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ เอฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ แล้วเอจะพาทุกคนมาดูข้อมูลดีๆ สาระดีๆ แบบนี้อีกนะคะ ส่วนนี้เอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย